สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมื้อนี้มากินข้าวบ่แม่นข้าวเช้าข้าวสวยจ้ะพี่น้องมันสวยแล้วเนาะนี่จ้ะกับซุปหน่อไม้จ้ะเนาะซุปหน่อไม้อ่อมซุปเองนะจ้ะกับสวัสดีค่ะมื้อนี้กับพบกับอ้อมอีกแล้วจ้ะกับอ้อมพาแซ่บจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะมากินนำกันนี่ซุปหน่อไม้เบิ่งแน่พี่น้อง เฮ็ดเองหน่อไม้อ่าน้องจุ๊บแจงขอบคุณนะคะที่มาฝาก จากเมืองเลยจ้าหน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้ดองเด้อจ้ะพี่น้องหน่อไม้เพิ่นเผาไว้เนาะจ้ะแซ่บจ้ะพี่น้องแล้วก็ผักกินกับอ้อมก็มีหลายอย่างอยู่เด้อมื้อนี้เด้อเบิ่งผักขาสด อ่าผักปังลวก มะระ อ่า นี่มะม่วงเหี่ยวอำลวกเอามื้อนี้แล้วก็ อ่าถั่วพูส้มผักเด้อจ้ะพี่น้องผักหนอกอุ้ยผักหลายแฮงมื้อนี้มะเขือ มาจ้ะพี่น้องมาจกข้าวนำกัน อันข้าวเหนียวนี่เด้อ อ้อมบ่ได้นึ่งดอกพี่น้องซื้อเขาจ้าซื้อมาใส่เอาเนาะมันอุ่นๆ จ้ะ มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันอย่าเบาหลาย มามามาตูดดากเขาก่อน <laughs> ตูดดากเขาใกล้ๆยับเขาใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะอืมมาจ้ะ อืม แซ่บแฮง ก็เฮ็ดแนวกินแซ่บแท้ว่าหืมย่องเจ้าของแซ่บอีหลีพี่น้อง อ๋อบ่เคยเฮ็ดซุปหน่อไม้จักเทื่อครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อนี่เด้อ บ่เคยเฮ็ด เคยได้ซื้อเขากินเพราะว่าเจ้าของบ่ค่อยมักปานใดนะ ซื้อเขากินเขามักเอาหน่อไม้ดองเฮ็ดแหมออมเลยบ่ค่อยมัก บ่ค่อยมักปานใดหน่อไม้ดองบ่มักเลยล่ะอืม นั่งกินข้าว บรรยากาศฝนฝนกำลังสิตกเด้อพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่ ตอนนี้ชลบุรีฝนกำลังจะตกนะจ๊ะ อู้แซ่บอีหลีเด้อ หน่อไม้ก็มันเป็นหน่อไม้อันนี้เนาะบ่แม่นหน่อไม้ดองมันเลยแซ่บ มะระ แซ่บ ข้าวเหนียวถ้าแม่นนึ่งกินบ่หมดดอกพี่น้องกินอยู่ผู้เดียวเนาะ แฟนเลาก็มักอยู่แต่แต่ บ่หมดดอกถ้าแม่นนึ่งเสียดายซื่อซื้อเอา โหระพา เผ็ดอยู่ ใส่ฮอด พริกสด พริกสดแล้วก็พริกแห้งเอ้ยพริกป่น บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดครั้งแรก แซ่บเสยยังวะ เผ็ด ผักนอก เอามาตั้งแต่ศรีสะเกษทันหมดอยู่ แช่ตู้เย็นไว้กิน ข้าวเช้าข้าวเที่ยงมื้อเดียวกันเลยล่ะพี่น้องเอ้ย วันหยุดเนาะ ตื่นก็สายแล้ว ตื่นก็เจ็ดโมง สามสิออกกำลังกายแล้วบัดนี้ อืม เผ็ด อ่า เสน่ห์เจ้าของวันนี้ เส้นผมพี่น้อง เป็นหยังหรอของเจ้าของ อืม อืม เบิ่งในเส้น <laughs> ออมเซียนเอาเนาะ มักเส้นยาวๆ อืม อาหารบ้านเฮามันแซ่บพี่น้อง บ่มีเบื่อ แล้วแต่คนมักดอกว่า แต่เอานี่มักคักอาหารบ้านๆเฮานี่ อาหารอีสานบ้านเฮา มันส่วงที่สุดแล้วพี่น้อง รสชาติมันจัดจ้าน แซ่บ แซ่บ อ้าย มันแซ่บมันเผ็ด มันเผ็ดฮ้อนหน่อไม้ไหมพี่น้อง หน่อไม้มันจะมีความเผ็ดความฮ้อน ในตัวมันอยู่แล้ว แม่นเผ็ดมันบ่แม่นเผ็ดแบบพริกได้ออกมา เผ็ดหน่อไม้ ผู้ใดบ่เชื่อลองเอาหน่อไม้เจียวตำบักหุ่งเบิ่งเด้อ ส้มผักกำลังเป็นแซ่บกำลังส้ม บักพริก บักพริกเอาออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเผ็ดอยู่ ส่วนผักอีกก่อนจะคำ ของหมักของแซ่บ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง อ้ายเผ็ด <laughs> ข้าวสวยบ่แม่นข้าวเช้า กินอิ่มแล้วก็สิไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ไปหาเฮ็ดเวียกต่อก่อนจ้ะ คันแม่นเข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดถูกใจให้ออมเด้อจ้ะพี่น้อง กดติดตามให้ออมเด้อจ้ะ กดซับให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าคลิปหน้าออมสิเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อจ้าอยากอยากให้ออมกินอีหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าพี่น้องบางเทื่อออมก็คิดแนวกินบ่พ้อจ้ะพี่น้องคิดบ่ออกเนาะว่าสิกินอีหยัง ก็ให้พี่น้องนี่แหละแนะนำมาจ้ะ ออมสิได้เฮ็ดคลิปที่ดีๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะจ้ะไปแล้วจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ